อัสลามุอะลัยกุมวันละคำถามก็กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีคนถามเข้ามาว่าประกันสุขภาพประกันชีวิตจะทำได้ไหมตามหลักการอิสลามคำตอบนะครับการซื้อประกรันไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพถือว่าไม่อนุญาตตามหลักการอิสลามนะครับ ทำไมถึงไม่อนุญาตตามหลักการอิสลามให้พี่น้องจําไว้เลยนะครับว่าการซื้อขายกันสิ่งของนั้นจะต้องมีอยู่ฉะนั้นไอการที่เราไปซื้อ,อประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่มองไม่เห็นและเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในทางในทางหลักการอิสลามเรียกว่าใบาอุลกรอตการค้าขายแบบหลอกลวงนะครับ ฉะนั้นไม่อนุญาตนะครับการซื้อขายาประก,กันนะครับ